อุ้ยรถดูดูดูรถหมุนนี่นะคะรถหมุนนะคะด้วยความที่รถมันมีขนาดที่เล็กมากเราสามารถเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอแบบนี้ได้เลยนะคะแต่เวียนเวียนหัวมากได้นั่งกับพี่ลิต้าด้วยอ่ะ มาเลยทุกคนขึ้นมาค่ะเต็งเบบเต็งเบบเต็มใจน้องแฟรี่ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอบกินไก่ปู และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven อาร์ พี นั่นเองนะและวันนี้นะคะพี่ริต้านะคะจะพาทุกคนนะคะมารีวิวรถอัปเดตใหม่ทั้ง สิบสี่ อันนะคะในเมือง Brookhaven อาร์ พี นั่นเองค่ะเย้ เรียกว่าแบบเป็นการอัปเดตครั้งล่าสุดนะคะ Brook เนี่ยเขาจะอัปเดตทุก สอง อาทิตย์นะคะครั้งที่แล้วเนี่ยเขาอัปเดตเป็นเหมือนเป็นบ้านบ้านสวนสนุกสวนน้ำ something ที่ meeting ประชุมคอนเสิร์ตใดๆนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเขาจะมาในธีมอัปเดตรถนะคะเป็นแพ็กเกจรถทั้ง สิบสี่ อันซึ่งบอกได้เลยว่ามีทั้งฟรีและไม่ฟรีนั่นเองนะคะแต่รถฟรีก็มีนะคะแอบเห็นเล็กๆน้อยๆเหมือนจะเป็นรถคลาสสิกนะคะดูจากภาพปกนะคะของ map Brook แล้วนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าหลังๆมานี้นะคะ Brook เนี่ยเขานำคอมเมนต์ของเรานะคะไปพัฒนาการต่อยอดการอัปเดตเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะเริ่มอัปเดตสิ่งที่มีประโยชน์มากยิ่งขึ้นแล้วนั่นเองนะคะหลังจากที่อัปเดตพร้อมมาเป็นร้อยอันนั่นเองก็วันนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะที่โชคดีโชคดีนะคะจอยทันได้เข้ามาอัดคลิปแบบริต้าแบบนี้นะคะได้แก่น้องพอชนะคะน้องเฟลลี่นะคะน้องหงโยกน้องการ์ตูนนะคะน้องเพชนะคะน้องดวงจันทร์น้องมีนนะคะน้องเอย่าน้องก้าวน้องโทมัสน้องกัปตันน้องเอิญน้องน้ำเข็งน้องน้ำฟ้านะคะน้องมินน้องแตงโมน้องเต้น้องปลื้มแล้วก็น้องนิวเคลียร์นั่นเองนะคะแล้วใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปแบบพี่ริต้าแบบนี้นะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ ไอ จี พี่ริต้านะ ไอ จี ริต้า underscore คิทแคทตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะลองจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปแบบริต้าแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ใครไม่มี ไอ จี ก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะคะริต้าคิทแคทนะคะช่วยกันกดติดตามให้ถึง หนึ่งหมื่น คนและพี่ริต้าจะสามารถสร้างกลุ่มครอบครัวคิทแคททาง Facebook Page ได้นั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทนะคะในเกม Roblox ที่น้องๆกำลังใส่อยู่อันสุดสวยงามตรงนี้ด้วยนะคะมีทั้งหมดสิบสี่แล้วนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวดำน้ำตาลเหลืองนั่นเองเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขาเขียนชั้นได้เลยนะคะและสุดท้ายนะคะฝากเสื้อริต้าคิทแคทนะคะในชีวิตจริงด้วยนะมีทั้งสีขาวและสีดำเลยตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และที่สำคัญทุกออเดอร์นะคะจะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะคะใครที่อยากได้นะคะบอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปนะคะหรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะโอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราไปเริ่ม ไปดูรถนะคะที่อัปเดตใหม่นะคะทั้งสิบสี่คันกันเลยดีกว่าค่ะไป โอเค ซึ่งพี่ริต้ากำลังดูความเหมาะสมอยู่ว่าเราจะไปรีวิวรถตรงไหนดี พี่ริต้าคิดว่านี่ หลังจากที่พี่ริต้านะคะได้ซื้อแพ็กเกจรถนะคะ อันสุดแสนจะแพงแล้ว เราจะต้องใช้ให้คุ้มนะคะ ปกตินะคะ หน้าที่คนขับรถจะเป็นของโทมัส แต่วันนี้นะคะ พี่ริต้าได้สิทธินั้นนะคะ เป็นของพี่ริต้าแล้ว เพราะพี่ริต้าเสีย Robux นะคะ ในการซื้อแพ็กเกจรถแล้วนั่นเอง น้องๆขึ้นมาเลยจ้า ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยเนาะ ขึ้นมากันเลยนะคะ แล้วก็ถือรถเข็นด้วยนะคะ แบ่งปันนะคะ เพื่อร่วมโลกกันด้วย เออ เอฟ ซี เราวันนี้น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ บอกเลยว่าใครนะคะที่อยากเล่นกับพี่ลิต้านะคะ หรือว่าอยากมีเพื่อนเล่น Roblox ด้วยนะคะ มาอัดคลิปด้วยกันแบบนี้เนี่ยต้องกดติดตามช่องพี่ลิต้าแล้วนะคะ เพราะว่าช่องพี่ลิต้านะคะเป็นช่องที่ เอฟ ซี เนี่ยจะเข้าถึงได้ง่ายมากๆ แล้วเราก็จะมีกิจกรรมนะคะ สุ่มรับแอด แล้วก็มีกิจกรรมสุ่มไลฟ์นะคะกับ เอฟ ซี นะคะ ทุกวันเสาร์นั่นเองนะคะ น้องๆนะก็จะได้ขึ้นมาพูดคุยในไลฟ์กับพี่ริต้าทาง TikTok Rita underscore Kitcat นั่นเองนะคะ แล้วก็มีไลฟ์เล่นเกมกับน้องๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ทุกวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ เรียกว่าเข้าถึงได้ง่ายมาก แล้วน้องคนนั้นคือขึ้นมายัง น่าจะขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าบั๊กโอเค เดี๋ยวเรานะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนสีรถนิดหน่อย วันนี้เรามาในธีมสีฟ้าแล้วกันนะคะ ปูดปีสปูดปาร์กนะคะ เราจะต้องมีเพลงด้วย เพลงอะไรเนี่ย ไม่เอา แวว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 นี่นะคะ เรากำลังดูอยู่ว่าเราจะไปประลองรถกันตรงไหนดี น่าจะเป็นสีน้ำตาลฝั่งนู้นดีกว่า วันนี้พี่ลิต้าขับรถไม่เร็วแรงนะคะ เพราะว่าคำนึงถึงความปลอดภัยของน้องๆนั่นเองนะคะ น้องบอกไปไหนพี่ลิต้าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน อยากไปร้านกว้างๆนะคะ เราจะได้รีวิวรถได้อย่างเต็มที่ก็เลยคิดว่าจะไปภูเขาสีน้ำตาลนั่นเอง แต่พี่ลิต้าเริ่มไม่ไหวแล้ว มันช้าเกินไปแล้วนะคะอันเนี้ยไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่ไหวนะคะ ขึ้นไปเลย เดี๋ยวพี่ลิต้าจะกด โอ้โห นี่ขนาดแรงนะยังไม่แรงเลย ฟึบนี่ มาถึงแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ คือที่ที่เราจะรีวิวรถกันเอง อ้าว อ้าว เอ๊ะ อ้าว ฮ่า น้องๆ หาพี่ลิต้าให้เจอ อ้าฮ่าฮ่าฮ่า น้องๆเนี่ยจริงก็มาหาพี่ลิต้าดิ พี่ลิต้าหาย พี่ลิต้าหายไปไหนคะเนี่ย นั่นดิ เฮ้ย พี่ลิต้าก็งงตัวเองเหมือนกัน พี่ลิต้านะคะ หายนะคะ นี่ ใครเจอพี่ลิต้าแล้ว เอ้ย ก็จะบอกใครเจอรับแอด น้องน้ำเข็งนะคะ น้องน้ำเข็งลงมาแล้ว เฮ้ย น้องน้ำเข็งเจอแล้วนะคะ น้องน้ำขิงเจอ แล้วไหนคือบุ๊กเนี่ยเขาอัปเดตเป็นแบบ bug fix แล้วนะคะ ก็คือเรียกว่าแก้ไข bug ทุกอย่างที่มีนะคะ นี่นี่แก้ไขแล้วปะเนี่ยทำไมเรายัง bug ลงมาได้อยู่เลยอะหาพี่ริต้าให้เจอ มาใครเจอใครเจอได้รับ add มาแล้วพี่ริต้าหนูไม่เชื่อพี่ริต้าหรอกนะคะหูน้องๆคือไม่สนใจพี่ริต้าเลยคะ สนใจกันแต่รีวิวรถนะคะคำถามคือพี่ริต้าจะขึ้นไปยังไง นั่นสิ ใครก็ได้ดึงพี่ริต้าขึ้นไปหน่อยนะผมพี่ริต้าตกน้ำไม่จริง พี่ลิต้าอยู่ข้างล่างทุกคน นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ลิต้าถ่ายถ่ายไปให้นะคะ นี่นี่น้องๆจะได้รู้ว่าพี่ลิต้าอยู่ข้างล่างทุกคนจริงๆ นี่สวัสดีค่ะน้องน้ำแข็งชอบกินก่อนพิวน้องน้ำแข็งได้ลงมาได้ไงเนี่ยได้อภิสิทธิ์ชนพิเศษเลยนะคะเนี่ยพี่ลิต้าอยู่ข้างล่างของทุกคนค่ะแน่จริงก็ลงมาให้ได้ พี่พี่ลิต้าจะขึ้นไปยังไงก่อน น้องน้ำแข็งบอกลายอยู่กับพี่ลิต้า น้ำแข็งลงมาได้ไงอะเราจะขึ้นไปยังไงก่อน ช่วยกันช่วยกันขึ้นไปให้ได้ก่อนตอนเนี้ย ขึ้นไปยังไง เดี๋ยวนะลองวางพ็อปดูแล้วกัน เตียง วา เตียงช่วยด้วยเราจะขึ้นไปกันยังไงรอพี่ลิต้าก่อนนะน้องน้ำแข็งพี่ลิต้ายังขึ้นไปไม่ได้เลย
นี่พี่ลิต้าเล่นอะไรคะเนี่ย
เฮ้ยทุกคนทุกคนช่วยด้วยพี่ลิต้าผุดขึ้นมาแล้วช่วยด้วยนี่ไงนี่น้องอุ้มขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเย่เหลือน้องน้ำแข็งน้องน้ำแข็งอีกคนนึงช่วยน้องน้ำแข็งด้วยนี่ไงนี่ไงขึ้นมาขึ้นมาเย่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคโอเคมาได้เวลารีวิวรถกันแล้วเรามารีวิวรถทั้งหมดกันนะคะซึ่งรถทั้งหมดเดี๋ยวนะอันนี้คือรถอะไรนะอ๋ออันนี้คือรถเอสเตอร์ เอ้ยอีสเตอร์ไม่ใช่นะคะเอ่อนี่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 อันนี้นะคะคือรถที่อัปเดตใหม่ทั้งหมดซึ่งพี่ริต้ารู้สึกมันมีรถเก่าโคร่วมด้วยก็เลยไม่แน่ใจว่าไหนอันใหม่อันไหนอันเก่านะคะแต่ว่าเดี๋ยวรีวิวทั้งหมดแหละมันน่าจะรวมๆกันอยู่ในแพ็คเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสามสิบห้าแต่ในนั้นมันบอกอัปเดตสิบสี่คันเป็นไปได้ว่าอัปเดตทั้งหมดยกเว้นอันนี้หรือเปล่า เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้เชื่อมันตั้งใจอะเรามาดูอันแรกก่อนซึ่งเป็นอันที่พี่ริต้าชอบมากเพราะว่ารถน่ะดูดูเฮ้ยพี่ริต้าจะได้ขับไหมวันเนี้ยเฮ้ยเนี่ยมันเป็นรถมินิอะไว้เรามาแข่งได้ได้คอนเทนต์ใหม่ละแข่งรถมินินะฮะมินิคูเปอร์ดูดิพี่ริต้าจะได้ขับไหมในวันเนี้ยเย้ นี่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 อุ้ยอ๋ออ๋อเป็นคันเดียวเลยนะคะก็คือไม่ไม่สามารถมีคนนั่งด้วยได้แต่มันแอบ control ยากนะเฮ้ยแต่น่าสนใจอ่ะเดี๋ยวเรามาแข่งรถอันนี้กันดีกว่าเออบึ้นบึ้นละละบึ้นบึ้นนะคะเออรถจิ๋วนะคะอันนี้คือรถจิ๋วนะคะไซมินินะคะน่ารักมากๆเออโอเคโอเคโอเคอะไรโอเคไหนเราลองเปลี่ยนสีดูอุ้ยแล้วดูดูดูรถหมุนนี่นะคะรถหมุนนะคะด้วยความที่รถมันมีขนาดที่เล็กมากเราสามารถเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอแบบนี้ได้เลยนะคะแต่เวียนเวียนหัวมากไม่ไม่รู้ว่าเราจะหมุนทำไมนะคะน่ารักมากน่ารักมากโอเคงั้นเรามาดูรถต่อไปกันเลยดีกว่าอันนี้คือรถอะไรอ่ะมันแลดูเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะรถของอังกฤษสมัยก่อนอะเป็นเหมือนแบบรถขนส่งแรงงานคนไม่ใช่รถแบบรถเจ้าขุนมูลนายนี่แหละแต่ว่ามันออกแบบสไตล์อังกฤษนะคะอืมเขามันมันมีมันมีมันมีชื่อรถอยู่รถล้อหรือรถลากหรือรถอะไรสักอย่างนึงค่ะพี่ริต้าจำภาษาไทยไม่ได้นะคะภาษาอังกฤษก็จำไม่ได้เช่นกันมันมันคือรถแบบรถรถลากหรือรถอะไร something นั่นแหละจำไม่ได้จำไม่ได้ดิโอ้ยหุยการอัปเดตครั้งนี้นะคะทำให้รถของเราสามารถหมุนแบบนี้นะคะได้สวัสดีค่ะทุกคนน้ำเค็งน้ำเค็งทุกคนถือรถเข็นนะคะเดี๋ยวเราจะมาอยู่ในนี้กันอ่ะมาค่ะชื่นชมนะคะไปกับสวนสนุกนะคะริต้าคิทแคทพาเพลินมาริต้าคิทแคทพาเพลินอุ้ยเริ่มหนักแล้วเริ่มหนักนี่ก็จะไปไม่ได้แล้วนะคะแต่แป๊บนึงต้องไปได้สิไปรถคว่ำนะคะเราเอ้าคว่ำอีกแล้วนะคะเมื่อกี้ติดรถน้องพอดีแน่ๆเลยนี่นะโอ้โหมันคว่ำง่ายมากเลยอะรถมันอ่อนแอมากเลยนะคะเนี่ยโอเคเรามาดูคันต่อไปกันเลยดีกว่านะคะคันต่อไปเป็นยังไงอ่าอุ้ยสวยอันนี้มีความแบบเปิดประทุนใดๆนะคะโล่งโจ้งอันนี้เหมือนแบบรถหรูของสมัยก่อนนะคะยุคคุณชายพุทธิพัฒน์นะคะแค่เพียงสบสายตาก็ปักใจ รถรถของยุคุณชายพุทธิพัฒน์นะคะ จะเป็นแบบไม่มีกระจกเอ้ยไม่มีหลังคาแบบนี้ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ โอเคทุกคนขึ้นมา
เล่นย่างกับพี่ลิต้าด้วยอ่ะ
มาเลยทุกคนขึ้นมาค่ะเต็งเบฟเต็งเบฟเต็มใจน้องแฟรี่ขึ้นมาเลยจ้า ขึ้นไปปริศนาพระแลบขึ้นไป พวกเราต้องมีกิจกรรมแข่งรถแล้วจริงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ลิต้าไลฟ์แข่งรถดีกว่านะคะใครอยากมาดูพี่ลิต้านะคะไลฟ์แข่งรถกับ เอฟ ซี นะคะมาดูกันในไลฟ์นะคะพรุ่งนี้ห้าโมงนะคะวันอาทิตย์นะพรุ่งนี้ที่แปลว่าวันอาทิตย์นะคะห้าโมงนั่นเองเย้โอ้โหเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนนะคะโอ้ยเดี๋ยวพี่ลิต้าขอถ่ายรูปหน่อยนะคะจังหวะแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะต้องถ่ายรูปเก็บไว้ เย้ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยครับเต็งเบบเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนนะคะนี่จังหวะแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆขึ้นมาครับขึ้นมาครับรวมตัวกันครับตอนนี้มองไม่เห็นใครแล้วนะคะจังหวะนี้ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปไปลงในเพจนะคะเพจริต้าคิทแคทนะคะทางเพจ Facebook นั่นเองนะคะ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแววแวว แวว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 สวยงามมากค่ะสวยงามมากนะคะเป็นภาพที่สวยงามมากบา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  บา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 นี่เราถึงขั้นร้องเพลงนี้ได้แล้วนะคะโอเคเราไปรถคันต่อไปกันเลยดีกว่าอันนี้รถของคุณชายพุทธิพัฒน์นะคะจบไปแล้วต่อไปอ่าอันนี้เป็นรถ ที่จะต้องมีพรีเมียมนะคะมีดาวนะคะถึงจะซื้อคันนี้ได้นี่โอ้โห รถหรูมาก Oh my god รถหรูมากเลยทุกคนดูโอ้ยไม่ธรรมดานะคะเนี่ยคันนี้ก็เป็นรถเหมือนสมัยก่อนเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่เหล็กเรียกว่าสมัยก่อนนะมันอาจจะแบบไม่มีการปกปิดที่ดีนะคะฝากระโปรงอะไรเงี้ยมันก็เลยจะแบบมีเครื่องยนต์ออกมาให้เราเห็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อเพื่อเอ่อง่ายต่อการคิดค้นนั่นเองนะคะเพราะว่าสมัยก่อนยังไม่มีนวัตกรรมอะไรบ้างหรือว่าคนอาจจะแบบยังไม่มีไอเดียนะคะว่าเราเนี่ยจะปิดพวกเครื่องมอเตอร์เครื่องยนต์อะไรยังไงนั่นเองนะคะขึ้นมาเลยครับเต็งเบฟทุกคนถือรถเข็นกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เล่นอะไรคะเนี่ยแหละค่ะเล่นแข่งรถนะ <laughs> เล่นแข่งรถ เรามีรักเพียงแรกเจอเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บถ่ายรูปก่อน น้องๆนั่งกันดีๆนะคะนั่งกันนิ่งๆนะคะจะถ่ายรูปขึ้นมาเลยจ้าเต็งเบฟขอสอบถามคุณริต้าสีริต้าทองไปไม่ทราบว่าใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรคะเกลืออยู่แล้วค่ะ เกลือไม่พอค่ะต้องมีสมุนไพรด้วยโอเคมาเราไปคันต่อไปได้ยังเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ริต้าพาน้องหมุนก่อนอันนี้นะคะเครื่องเล่นนะคะริต้าคิทแคทประชนภัยมหาภัยนั่นเองนะคะนี่โอ้โห รู้สึกว่าคันนี้จะหมุนไม่ค่อยได้ไม่รู้ว่าเป็นที่น้ำหนักรถหรือว่าน้ำหนักน้องๆกันแน่แต่รู้สึกว่าน้องๆตัวหนักกันมากขึ้นนะคะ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 ขึ้นให้ได้นะคะจังหวะนี้ปึ๊บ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 เอ้ยชนเลยนะคะรถบัมหรือไงเนี่ยโอเคต่อไปคันที่สี่นะคะคันที่สี่ เราไปอย่างเร็วเลยอันนี้ก็คันใหม่เหมือนกันเอ้ยเอ้ยอันนี้มันเหมือนรถบรรทุกขนของเลยอ่ะโอ้ยน้องๆก็คือขึ้นมากันหมดเลยมาขึ้นมาจ้ายังนั่งนั่งนั่งกันได้อีกเยอะนะจ๊ะขึ้นมาได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะแน่นๆนะคะ แน่นๆเน้นๆนะคะ มาเลยจ้า ถือรถเข็นนะจ๊ะ อันนี้คือรถบรรทุกนะคะ เหมือนรถบรรทุกบรรทุกอันนั้นรถตุ๊กๆรถมันขึ้นสะพานรถมันลงสะพานรถมันช้ากระตุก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 นี่นะคะโอ้โหมันมาวันมากพี่ลิต้ายังไม่ได้ถ่ายรูปขอถ่ายรูปแป๊บนึงปึ๊บสวยงามนะคะ สวยงามขึ้นมาครับ ขึ้นไป สวยงามมากแล้วจะหกล้มกันอีกนานไหมเนี่ยขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหพอพี่ลิต้าจะถ่ายรูปเท่านั้นแหละตกกันใหญ่เลยอ่ะ โหพี่ลิต้าจะถ่ายรูปอ่ะก็หนูไม่รู้นี่คะว่าพี่ลิต้าจะถ่ายรูปเห็นพี่ลิต้าจอดก็เลยคิดว่าให้ลงแล้วอะค่ะเย้สวยได้ภาพแล้วโอเคต่อไปนะคะรถคันต่อไปคันต่อไปนะคะรถคันนี้ไม่ไม่ได้มีอยู่แล้วเหรอเหมือนมีอยู่แล้วเลยแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันอันนี้เรียกว่ารถเต่านะคะรถเต่าสมัยนี้ไม่รู้จะยังมีไหมนะคะแต่สมัยคุณชายมีแน่นอนแค่เพียงสบสายตาก็ปักใจ พี่ลิต้าขับอย่างนี้ไม่กะให้หนูขึ้นเลยเหรอคะขึ้นมาค่ะลองมีรักเพียงแรกเจอ ขึ้นมาค่ะทุกคนถือรถเข็นนะคะและทุกคนจะขึ้นกันมาได้ด้วยสามัคคีขึ้นมาฮะจะแกล้งเธอมีพอพอเห็นรถคันนี้แล้วนึกถึงแบบคุณชายมุนิพันธ์นะคะจะแกล้งเธอไม่รักก็ห้ามใจ ไม่อยู่ถ่ายรูปทีไรน้องออกจากรถทุกทีความรักบังเกิดไปพร้อมยังสมรภูมิรบนะคะบึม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 รถยังไม่แรงนะคะแค่แต่นอนก็เห็นหน้าเธอวนเวียนโอ้โอ้รถบัสช่วยด้วยรถบัสลักโบกอย่างนี้ต้องถ่ายรูปเก็บไว้นะคะไปลงไทยรัฐนิวโชว์ <laughs> เป็นไงเจ๋งสุดๆเลยไม่ใช่พี่ลิต้านี่ทำไม่ได้นะคะบอกเลยอะไรแบบนี้นี่ต้องพี่ลิต้าเท่านั้นนะคะรถกระดึบกระดึบนะคะนี่รถกระดึบกระดึบลองกด H นะเอ๊ะเมื่อกี้มันติดรูมันติดได้ไงอะงงมากเลยรถติดนะคะรถติดที่ไม่ใช่ traffic jam นะคะแต่เป็นรถนะคะติดเลยจริงๆโอเคต่อไปเราไปคันต่อไปกันปุ๊บคันต่อไปคันนี้คิดว่าน่าจะมีแล้วไม่ได้อัปเดตใหม่นะคะแต่เขาเอามาอยู่ในหมวดหมู่นี้ทำไมพี่ลิต้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือมันโอ้เป็นหวัดคือมันมีแกะเชื่อมโยงกันตรงไหนอันนี้มันเหมือนรถหวอเลยแต่ไม่ใช่เนาะไม่น่าใช่เฮ้ยตรงนี้มันเหมือนมีปุ่มกด something ไม่มีค่ะพี่ลิต้าคิดไปเองค่ะมันไม่มีปุ่มกดนะคะอันนี้ก็เป็นรถสมัยก่อนแต่ว่าน่าจะเป็นแบบรถหรูสมัยก่อนหรือเปล่าหรูไหมเนี่ยพี่ลิต้าว่ามันไม่ใช่รถไทยอะสีแจ๋นๆแบบนี้แล้วรูปทรงแบบนี้น่าจะเป็นรถตะวันตกนะคะคิดว่ารถสมัยก่อนของตะวันตกนั่นเองโอเคถ่ายรูปเรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่องรถจะพังแล้วค่ะคนแน่นเกิน <laughs> รถจะพังแล้วนะคะคนแน่นเกินดื้อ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 เราต้องพาชมนะคะความแรงของรถด้วยการรีวิวรถนะคะไม่ใช่ การรีวิวแค่รูปทรงรถอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าจะต้องมารีวิวความแรงของรถด้วยนะคะ ว่ารถคันนี้แรงแค่ไหนนั่นเองนะคะ แต่บอกเลยว่าก็ไม่มากเท่าไหร่ รู้สึกว่ารถหนักๆด้วย หนักน้องได้เหรอคะพี่ลิต้า โอเคแล้วเราไปคันต่อไปกันเลยนะ เพื่อการไม่เสียเวลา เพราะเรายังมีอีก แปดร้อยหกสิบห้า คันให้รีวิว แล้วนั่งไม่ทันขับไม่ทันนะคะเนี่ย น้องไม่ให้พี่ลิต้าขับเหรอ โอเคขึ้นมา อันนี้รถอะไรอ่ะ มีปุ่มกดปะไม่มีเนาะ รถอะไรอ่ะ <laughs> เออ รถแปลกแฮะ ด้วยความที่ผู้สร้างนะคะ เขาน่าจะเป็นคนตะวันตกนะคะ ก็เลย ก็ ก็เลยรูปทรงก็จะแปลกๆนะคะโอ้ยแต่ข้างบน เอ้ย น้องสามารถนั่งข้างบนแล้วถือรถเข็นกันข้างบนได้อะ Amazing Thailand ในมหัศจรรย์ นั่งข้างบนนี่เด่นเลยนะ บอกเลย คือไปนั่งข้างบนกันได้นะคะ ที่มีเยอะแยะนะคะ น้องบอกว่าอันนี้รถล่าท้าผี จริงเหรอ รถล่าท้าผีนี่นะจริงเหรอ พี่ริต้าไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันคือรถล่าท้าผี How to do ว่ามันแบบ น้องบอกว่าไป ไปเลยเหรอ อ๋อ ไปเลย เนาะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้คือรถล่าท้าผีอะหรือว่า อ๋อ พี่ริต้าไม่ค่อยดูล่าท้าผีของตะวันตก ของตะวันตกเขาอาจจะล่าท้าผีโดยใช้รถนี้ก็ได้นะคะ รถเธอเสมอ สวัสดีจ้า น้อง เอ เอฟ เค ด้วยนะคะ โอ้โห รถคว่ำตีลังกานะคะ นี่ แต่อยากจะอันนี้คือรถ The Ghost ไก่ปู้ The Ghost จริงเหรอ อันนี้คือรถผีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เปิดบอร์ดได้ด้วย เฮ้ย มีเสียงด้วย เฮ้ย เสียงอะไรอะไม่รู้น้องได้ยินไหม แต่แต่มีเสียงเพื่ออะไรอะคะ รถนี้มันคือรถอะไร รถล่าท้าผีได้ยังไง แล้วบอกเสียงไซเรนแปลกมากจริง บางทีเธอจะยอมใจเย็นๆแล้วฟังฉันสักหน่อย โอเค นั้นเราไปคันต่อไปกันเลยนะคะ นี่ค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถที่พี่ลิต้าหายน่ะน้องแย่งกันไปหมดแล้วเนี่ย แย่งขับกันไปหมดแล้วพี่ลิต้าอยู่นี่เต็งเบบโอ้เหมือนรถบรรทุกนะคะ รถบรรทุกเหลืออีกสามคัน บรรทุก อ๋อ รถกระบะนะคะ ขนส่งแรงงานพม่า อ๋อ อันนี้เป็นกระบะเลย เฮ้ย เหมือนเราไม่ค่อยมีรถกระบะป้าปกติแล้วอะใช่ไหม ไม่มีรถที่บรรทุกข้างหลังหรือมีเนี่ยพี่ลิต้าไม่รู้ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถกระบะแบบนี้ก็ดีนะ ก็แบบเราจะได้ขนส่งแรงงานพม่าแบบใหม่นะคะ แบบใหม่แบบสับแบบกระบะนั่นเอง ขึ้นมาเลยครับเต็งเบฟทุกคนเลิกขึ้นมาเลยนะครับพี่ลิต้ารอให้น้องขึ้นมากันก่อน เมื่อแต่ก่อนเป็นมาเสมอ หนาแน่นมากประชาชนไป ถ้าพร้อมแล้วไป ขึ้นไป <laughs> แล้วน้องก็ชอบกระโดดนะคะ กระโดดแล้วน้องก็ล่วงนะคะ แต่อยากจะรู้ความเป็นไป แต่อยากจะรู้ความเป็นไป แล้วพอเกิดไม่ทันค่ะเพลงอะไรคะเนี่ย ที่เธอมุดแกล้ง โอ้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 โอเค อันนี้เอาเป็นว่าอันนี้นะคะ คือกระบะสีฟ้านั่นเองนะคะ จะเป็นรถขนส่งแรงงานพม่าแบบใหม่แบบสับนั่นเอง โอเค งั้นเราไปรถต่อไปกันเลยดีกว่าครับเต็งสำหรับรถต่อไปนั้น รถต่อไปนั้นคือรถอันนี้ ซึ่งเหมือนไม่เคยมีแล้วเลย ใช่ไหมพี่เลต้ารู้สึกเหมือนคุ้นๆเหมือนมีแล้ว ข่าวใหม่โศกนาฏกรรมกับดาราท่านหนึ่ง เอาขึ้นมาก่อนเฮ้ยแต่ว่ารถคันนี้ไม่ใช่มีแล้วหรอ แต่ว่าเขาบอกว่าอัปเดตมา สิบสี่ คัน แปลว่าทุกคันคือคันใหม่ยกเว้นไอ้คันสีฟ้าเนี่ยแหละ แต่ทำไมรถคันนี้มันแลดูเหมือนรถปกติเลยอะรถนี้มันดูปกตินะคะสำหรับพี่พี่ลิต้าแล้ว ประมาณนี้ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราไปดูรถคันต่อไปเลย พี่ลิต้ารีบเหรอคะ พอดีไม่ได้กินข้าวเช้าค่ะหิว นี่ เอ้ามีคนแย่งขับเรียบร้อยแล้วได้เยอะแต่อันนี้เหมือนจะใหม่อยู่นะต้องรอก่อนแล้วตรงที่เป็นสีโลกสีน้ำตาลนั่นแหละอยู่นั่นใช่เลยค่ะพี่ริต้าอยู่นี่อยู่นั่นอยู่ไหนเอ้าขับไม่ทันอีกแล้วเต็งเบบอ๋อทัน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 ขึ้นมาครับอันนี้ก็เป็นแบบรถยาวๆเป็นรถยาวๆของสมัยก่อนเอ้ยสมัยนี้ก็มีนะพี่ริต้าเห็นแบบเป็นรถที่แบบเขาชอบลักพาตัวกันนี่พี่ริต้าต้องดูหนังแนวไหนแค่เนี้ยพี่ริต้าถึงจะเจอรถคันนี้น่ะมันก็แบบหนังอาชญากรรมทั่วไปไงใช่ไหมอ่าขึ้นมาค่ะขึ้นมา โอเคขึ้นมาได้แล้วนะคะน้องบอกว่าอัพเสร็จกี่โมงคะเนี่ยแป๊บนึงถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะเต็งเบบขอถ่ายรูปก่อนปึ๊บเรียบร้อยโอเคถ่ายรูปเสร็จแล้วออกได้เย่โหเป็นพวงเลยต่อไปเอ้ยคันนี้น่าจะเป็นคันสุดท้ายที่พี่ริต้าสามารถพี่ริต้าไม่รู้ว่าที่มันเป็นมงกุฎอะคืออะไรอะคือเราต้องซื้อหรอหรือว่ามันเป็นเฉพาะกิจปะเฉพาะกิจกรรมอะไรเงี้ยก็คือมันจะมีในอนาคตแต่ตอนนี้ยังมีไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะมาเปิดเพลงด้วยวันแห่งโรงเรียนวันแห่งโรงเรียน What is วันแห่งโรงเรียน School Day หรือเปล่ามาค่ะเต็งเบบโอ้น้องบอกโทรศัพท์จะระเบิดแล้วค่ะเย้นี่นะคะประชากรแออัดมากรถแรงนะคะแซงทางโค้งอันนี้จะเป็นรถแบบก็สมัยก่อนแหละก็แปลกๆเหมือนรถบูเบิดเลยบูระเบิดนะคะหมายถึงว่ารถกำลังจะระเบิดแล้วโอ้โหแล้วสมาชิกเหลือแค่นี้นะคะตกกันหมดโอเคลงมาได้พี่ลิต้าสงสัยสองคันนี้เอาไม่ได้นะคะน้องบอกน่าจะรออีเวนต์แหละเหมือนพวกเนี่ยเนี่ยเหมือนพวกที่จะต้องทำไข่อีสเตอร์อะไรพวกนี้ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ไหม ใช่ก็คือจะไม่ได้น้องบอกว่าเป็น วี ไอ พี เก้าร้อยเก้าสิบเก้าโลอ๋ออ๋อจริงๆก็ทำได้แต่ว่าจะต้องซื้อ วี ไอ พี เก้าร้อยเก้าสิบเก้าโลเอาไงดีเหมือนเป็นการซื้อเพื่อการศึกษานะคะศึกษารถให้น้องๆโหแต่มันแพงเกินไปอ่ะพี่ริต้าว่าไหนขอดูไหนขอดูตลาดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโลอันไหนนะ วี ไอ พี นะคะที่เป็นมงกุฎอ๋ออ๋อพี่ริต้าเข้าใจตลอดว่าว่าจะต้องเป็นอีเวนต์นะคะอันเนี้ยมันมันมีครั้งหนึ่งที่เขาอัปเดตมีระบบ วี ไอ พี มานะคะเป็นบัตรบัตรบัตรผ่านนั่นเองเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโลก็คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยก็คือจะใช้ได้แต่ว่าต้องซื้อ วี ไอ พี วิงวิงนั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนว่าพี่ริต้าไม่ซื้อไม่ไหวนะคะพี่ริต้ารู้สึกว่าอืมประโยชน์ของมันน้อยไปหน่อยค่ะถ้าเขาเพิ่ม วี ไอ พี อะไรที่มันเจ๋งๆอย่างเช่นสร้างสวนน้ำได้สร้างสวนสนุกได้เป็น estate แบบใหม่อะที่ไม่ใช่ estate อะแต่เพิ่มพื้นที่ใหญ่ๆมาเลยอะแล้วก็ให้เราไปซื้อ วี ไอ พี ตรงนั้นอะแล้วก็จะมีสวนน้ำสวนสนุกที่แบบใหญ่ๆเลยที่แบบใหญ่กว่า estate อะอันนั้นอะพี่ริต้าว่าพี่ริต้าจะซื้อโอเคประมาณนี้สำหรับสำหรับสำหรับรถสิบสี่คันนะคะที่เราไม่ได้รีวิวไปสองคันนะคะเพราะว่าเราซื้อไม่ไหวนั่นเองนะคะไม่มีตังค์ โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความวุ่นวายทั้งหมดในวันนี้นั่นเองนะคะการรีวิวรถอัปเดตใหม่ทั้งสิบสี่คันนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก ไอ จีด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะตรงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทนะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีเวอาทีแบบริต้านั่นเองนะคะส่วนใครที่ไม่มี ไอ จี นะคะก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะคะริต้าคิทแคทนะช่วยกันกดติดตามนะคะให้ถึง หนึ่งหมื่น คน และพี่ริต้าจะสามารถสร้างกลุ่มครอบครัวคิทแคททาง Facebook Page ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะ ตอนนี้มี สิบสี่ แล้วชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวดำน้ำตาลเหลืองนั่นเอง เจ็ด Robux ถ้าเราวิธีการซื้อในกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าแล้วคลิกเขาเขียนชั้นได้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะ มีทั้งสีขาวและสีดำเลย ตัวละสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์ และที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ด้วยรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ บอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วุ่นวายไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม เฮ้ย ในที่สุดน้องก็ลบพ็อปออก